สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมายจะพาน้องมาทำใบงานกันนะคะ ในหัวข้อให้นักเรียนระบายสีภาพกลางวันและกลางคืน ภาพแรกนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นภาพที่มีดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นในเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ เฉลยค่ะ พดวงอาทิตย์จะขึ้นในเวลากลางวัน กลางวันก็จะมีภาพเด็กผู้หญิงกำลังถือลูกบอลวิ่งเล่นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีนกข้างดวงอาทิตย์กำลังบินอยู่ แต่ที่ในต้นไม้จะมีนกอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งหลับในเวลากลางวันนะคะ ตัวนี้เรียกว่านกเค้าแมวค่ะ นกเค้าแมวจะหลับในเวลากลางวัน เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเราไปทำในภาพด้านขวามือกันต่อค่ะ ภาพด้านขวามือจะเป็นดวงจันทร์ขึ้นมา ดวงจันทร์ขึ้นมาในเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ เฉลยนะคะ ในเวลากลางคืนค่ะ ดวงจันทร์จะขึ้นมาพร้อมกับดวงดาวในเวลากลางคืน เด็กๆสังเกตดูภาพนี้นะคะ จะไม่มีเด็กมาวิ่งเล่นแล้ว เพราะว่าตอนกลางคืนเด็กๆได้ไปนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ส่วนที่ต้นไม้ จะมีนกเค้าแมว ตาโตเลย นกเค้าแมวนะคะ จะเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน เพราะเขามีดวงตาที่โตกว่านกปกติ จะใช้ดวงตานี้ดูมองเห็นในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ส่วนนกที่บินบนท้องฟ้าที่อยู่ข้างดวงอาทิตย์นั้นได้หายไปแล้วค่ะ เพราะเป็นนกธรรมดาตัวเล็กๆที่หลับในเวลากลางคืน ไม่เหมือนกับนกเค้าแมวที่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ ที่มีตาโต เพื่อออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ส่วนเด็กๆก็ต้องนอนนะคะ ในเวลากลางคืน นอนหลับพักผ่อนแล้วก็ตื่นมาในเช้าวันที่มีดวงอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันใหม่นั่นเอง เอาละค่ะ พร้อมแล้วไประบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ